สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้นี่มานะครับ เป็นแผงเลยนะครับ แกะออกมาหนึ่งนะครับ แม่นหยังแม่ใหญ่ว่า โพแทสเซียมเปอร์มังกาเนต โอ้ แม่ใหญ่ว่าบ่คุ้นซื่อ บ่เคยได้ยิน จักแม่นหยังว่าซั่น ถ้าบอกว่าด่างทับทิมเนี่ยแม่ใหญ่อ๋อทันที โอ้ย ด่างทับทิมเคยเอามาล้างอันผักสดอยู่ เคยเอามาล้างผักกะหล่ำซื้อมาจากตลาดอยู่ ว่าซั่นเด้นะครับ แม่นละครับ ด่างทับทิมนะครับ ที่เมื่อละลายน้ำแล้วมันก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ หรือสีม่วง สีหยังก็แล้วแต่ที่เฮาใส่เข้มใส่หน่อยนะครับ ไอ้เจ้าด่างทับทิมนี่นะครับพี่น้องนะครับ มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ บ่ว่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อหยังก็แล้วแต่นะครับ เฮาจึงนิยมนำมาล้างผักเพื่อฆ่าเชื้อ หรือบ่ซั้นก็รักษาอาการเชื้อรา อาการโรคเป็นพืช รักษาโรคพืชนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้จะคุยกับพี่กับน้องเกี่ยวกับด่างทับทิมรักษาโรคขี้กากในพริกและมะนาว โรคอีหยังล่ะ โรคขี้กาก <laughs> ก็ขี้ลายแต่โรคขี้กาก แสดงว่าโรคบ่แฮงบ่ได้ขี้กากโรค บ่แม่นนะครับ ขี้กลากก็คือโรคแคงเกอร์ในหมากนาวนั่นเองพี่น้องนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าโรคขี้กากนะครับ อันนี้ขวัญใจชาวทุ่งไปเลาะหาหมากนาวมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันโรคขี้กากคือโรคจั่งใด กะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าหมากนาวขวัญใจชาวทุ่งดูแลดี บ่มีแคงเกอร์ <laughs> นะครับ ที่เห็นเป็นจุดนี่ก็คือหน่วยที่มันจูกัน มันเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่นะครับ ส่วนที่มันแนบกันเนี่ย มันบ่ถืกอากาศบ่ถืกแสงก็เลยเป็นทรงนี้นะครับ ส่วนหน่วยนี่เป็นหมากนาวเฒ่า หมากนาวเหี่ยวนะครับ ก็คงจะบ่แม่นขี้กากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารุ่นนี้แล้วมันขี้ทูดแล้วรุ่นนี้ <laughs> นะครับ รักษาโรคแคงเกอร์ในมะนาวและก็พริกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ที่มีอาการแสดงอาการโรคเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะครับ โดยเพิ่นบอกว่าให้เอาด่างทับทิม 3 ช้อนแกงต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ เอา ก็สิเปลืองแหน่จักหน่อย คันพี่น้องบ่ได้ใส่หลายก็บ่ผสมหลายปานนั้นพี่น้อง ถ้าน้ำครึ่งลิตร พี่น้องก็ใส่ด่างทับทิมไปประมาณ 1 ช้อนแกงก็พอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผสมน้ำครึ่งลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด่างทับทิม 1 ช้อนแกงนะครับ อาจจะเปลืองแหน่จักหน่อยนะครับ ย่อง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 ให้เข้ากันดีๆ แล้วก็เก็บไว้เป็นหัวเชื้อนะครับพี่น้อง เป็นหัวเชื้อหมายถึงว่าเป็นตัวยานั่นเองนะครับ เวลาจะใส่เฮาจั่งเอาดูดเอาน้ำที่เฮาผสมด่างทับทิมนี่แหละ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นต้นหมากนาว ต้นพริกของเฮา 5 ถึง 7 วันต่อครั้งนะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะละลายให้เบิ่งว่ามันเป็นสีใดด่างทับทิม บ่ต้องใส่หลายนะพี่น้องเนาะ ใส่น้อยเดียวนะครับ เท่าหัวแมงวันนี่นะครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะด่างทับทิมเมื่อมันลงไปอยู่ในน้ำแล้ว มันจะแตกตัวและคุณสมบัติละลายน้ำได้เร็วนะครับพี่น้องนะครับ นอกจากรักษาโรคขี้กากในพริกและมะนาวแล้ว น้ำทับทิม น้ำด่างทับทิมนะครับ หรือด่างทับทิม ยังสามารถฆ่าพยาธิ ฆ่าเชื้อในบ่อปลานะครับพี่น้อง ในกรณีพี่น้องล้างบ่อปลาบ่อกบ เตรียมสิเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเนี่ยนะครับ สาดด้วยน้ำด่างทับทิมนะครับ ให้ทั่วๆบ่อ แล้วก็ผ้าถิ่มไว้จัก ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงแล้วจังมาล้างออกนะครับ ก็จะเฮ็ดให้บ่อปลาบ่อกบของเฮาปราศจากพวกบรรดาพยาธิต่างๆ เชื้อโรคต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่คือประโยชน์ของด่างทับทิมนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ขนาดใส่ท่อหัวแมงวันก็ยังส่ำนี้นะครับ ส่วนพี่น้องจะไปใส่น้ำ 1 ลิตร ด่างทับทิม 3 ช้อนแกงให้ดำปึ๊ดนะครับ แต่ว่ายามใส่เฮาใส่ซีซีเดียวนะครับ ใส่ซีซีเดียว อาจจะประมาณจักปลายช้อนนี่น้อยนึง แล้วก็ผสมน้ำ 1 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นตามใบต้นพืชต้นมะนาวเฮานะครับพี่น้องนะครับ ด่างทับทิมนะครับ มีฤทธิ์ในการกัดนะครับ ถึงมันจะเป็นด่างอ่อนๆ แต่มันก็กัดผิวอยู่นะพี่น้องนะครับ จะเฮ็ดให้ปวดแสบปวดร้อน ฉะนั้นมือเป็นบาดเป็นแผลก็ระวังนะครับพี่น้อง อาจจะแสบได้นะครับ แต่เป็นอันตรายถึงชีวิตบ่ ก็บ่นะครับพี่น้องนะครับ ดีบ่ดีอาจจะฆ่าเชื้อ พี่น้องเคยเห็นเด็กน้อยปากเป็นกลางบ่ ปากเปื่อยในปากนะครับ เขาจะมีอันนี้ ไอ้อีหยังสำหรับป้ายปากนะ ไวโอเลตนะครับพี่น้องนะครับ ป้ายปากเด็กน้อยนะครับ หรือน้ำกัดเท้าก็ใส่ได้พี่น้องนะครับ แต่หากใส่จางๆ อย่างเช่น อาจจะผสมส่ำนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ล้างเท้าเฮาตรงบริเวณน้ำกัดตามง่ามเท้าง่ามหยังก็สามารถฆ่าเชื้อได้ดีนะครับพี่น้องนะครับ คุณสมบัติในการฆ่าเชื้อนะครับ แต่ช่วงที่พี่น้องใส่ด่างทับทิมในการป้องกันในการรักษาโรคขี้กากหรือโรคเชื้อราต่างๆ ตามต้นไม้นะครับ ให้งดใช้จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นยาฆ่าเชื้อ มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ บ่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย สังเคราะห์แสงมันก็ฆ่าได้ เชื้อราหยังต่างๆ ทั้งที่ราดี ราร้าย ราหยังก็ได้ มันฆ่าได้เบิดนะครับพี่น้อง ฉะนั้นในช่วงที่พี่น้องเฮาใส่ด่างทับทิมกับพืชผักนี่ก็งดพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ไว้จักระยะหนึ่ง จนกว่าบรรดาโรคต่างๆ ที่พี่น้องรักษาด้วยด่างทับทิมหายไป เช่นโรคขี้กากหายแล้ว เฮาจั่งมาใส่จุลินทรีย์ใส่หยังไปนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เห็นว่าประโยชน์ของด่างทับทิมนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ผู้ใดเฮ็ดทำเกษตรก็ควรจะมีติดฮั้วติดสวนไว้อยู่ดอกนะครับพี่น้องนะครับ ทำความสะอาดบ่อปลานะครับ หรือจะหยอดลงน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง หยอดลงน้ำจักหยดหนึ่งนะครับ ในอ่างเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเฮาก็เป็นการฆ่าเชื้อฆ่าเห็บพวกปรสิตต่างๆนำปลาได้นะครับพี่น้อง หรือจะผสมในอัตราส่วนตามที่บอกนะ 3 ช้อนแกงต่อน้ำ 1 ลิตรเนี่ยใส่เป็นหัวเชื้อนะครับ เวลาจะใส่ก็เอาน้ำที่ผสมด้วยด่างทับทิมนั่นแหละต่อ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ฉีดพ่นต้นไม้เฮาทุกๆ 5-7 มื้อจนกว่าโรคจะหายนะครับ พี่น้องก็สามารถรักษาโรคแคงเกอร์ในมะนาวได้นะครับ หรือโรคขี้กากนะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้เอาสาระเกี่ยวกับด่างทับทิมมาฝากนะครับ ก็พอดีไปเห็นมานะครับ ก็เลยเอามาไว้นะครับ เดี๋ยวไปใส่ในการเกษตรเฮา ด่างทับทิมนะครับพี่น้องนะครับ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ หรือบางท่านก็เอาไปไว้ถ้าล้างผักล้างหยังนะครับ ในการล้างผักก็บ่ต้องละลายจนสีเข้มขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ ใส่บางๆก็ได้นะครับ อาจจะใส่สัก นิดหน่อยนะครับ น้ำ 1 ลิตรใส่นิดหน่อยให้มันเป็นสีชมพู เฮาก็สามารถแช่ผักแช่หยังได้นะครับ เพื่อ กำจัดสารตกค้างนะครับ สารเคมีตกค้าง หรือบ่ซั้นกับพวกเชื้อโรคต่างๆในผักได้เนาะพี่น้องเนาะ ด่างทับทิมนะครับ แต่ว่าพี่น้องผสมเป็นหัวเชื้อแล้วก็เก็บให้มิดชิดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ ผ่านหูผ่านตาลูกหลาน มันจะว่าโคกรุ่นใหม่ดึกเข้าไปยากอีกละ <laughs> ระวังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พวกบรรดา สารต่างๆที่เฮาใช้กับการเกษตร เฮาก็ควรจะเก็บเป็นกิจลักษณะนะครับ มีกุญแจ มีหยังล็อก เก็บให้ห่างมือเด็ก เก็บให้พ้นมือเด็กเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้เอาประโยชน์ของด่างทับทิมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สั้นๆง่ายๆ ด่างทับทิมรักษาโรคขี้กากในมะนาวและพริก มะเขือ หรือพืชอื่นๆที่เป็นโรคลักษณะนี้นะครับ ซึ่งโรคแคงเกอร์ โรคขี้กากเนี่ยเกิดจากการเข้าทำลายของเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ฉะนั้นก็ เอาด่างทับทิมนี่แหละไปเมี้ยนมัน ผู้บางท่านอาจจะสงสัย เชื้อไตรโคเดอร์มาก็กำจัดเชื้อโรคพืช ด่างทับทิมก็กำจัด ฉะนั้นด่างทับทิมกับไตรโคเดอร์มาผสมกันได้บ่ บ่ได้นะครับพี่น้อง ก็บอกไปแล้วว่าในช่วงที่เฮาใส่ด่างทับทิมนี้ บรรดาจุลินทรีย์ต่างๆที่ใช้ทางการเกษตรงดซะก่อนนะครับ งดซะก่อน นะครับพี่น้อง ฉีดพ่นตัวนี้ไปตามกิ่งตามใบ บริเวณที่เป็นโรคนะครับพี่น้อง นะครับ บริเวณที่เป็นโรคเนาะนะครับ จนกว่าโรคจะหาย เมื่อโรคหายจึงกลับมาบำรุงเขาด้วยปุ๋ยด้วยจุลินทรีย์ต่างๆต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ มื้อนี้เอาด่างทับทิมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มีจักอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม 12 อันนะครับ ผู้บางคนเห็นบอกว่าขอแน่ บอกว่า <laughs> แต่สิว่างเลยเนาะ คันอยู่ใกล้ก็มาเอาเลยนะครับ เอาผู้ละหลอดละใดไปนะครับ คันอยู่ไกลก็ย่อมอยู่อันนี้นะครับ ถ้ามีการส่งแบบมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ก็ยากพี่ยากน้องอีกนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ ลองๆมาครับ ถ้าได้ปันกันไปใส่เนาะ สำหรับด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ